โอ้ยจะมันคือหอดกัน
จ้า
เอาทางนี้นั่นแน่
หลาย
สวัสดีค่ะ
เห็นหมด
สวัสดีค่ะ คุณสายยนจังได
หมอลำเจอหมอลำ
ให้หอมในเด้อผมน่ะ
หมอลำเจอหมอลำ
ไหนไม่ที่เอาไหนไม่ที่ละ
แอบหอมแต่ผมนั่นเนาะ
อ่า
เพิ่นคือมาผู้งามเฉยนะ
เอากล่องละ
หมอลำใดแน่น้อค่ะ แนะนำตัว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาตัวผิดเออตัวโทษ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันหมอลำสายยน
เออ อันนั้นบ้านเดียวกันหูจักอยู่
เอาเอาเอา
ค่ะนี่อาอามาลาต้นทอง
ค่ะ ค่ะ
อามาลาอามาลาค่ะ
ฟองครับ
อามาลาค่ะนี่ทองศรี
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาหาน่ะ
ค่ะหมอลำผ่องศรี
กระไดสอน
อันนี้ไก่สอนค่ะ
ค่ะ
หมอลำทั้งนั้นค่ะ
อืม
โอเคหันหน้ามานี่
โอ้ยเนาะ
อยู่ดีๆซะก่อน
เอาเออเอา
ไอ้ เอ้า
เอาเป็นวิดีโออยู่ป่ะเฮา
เสือสัตว์เสือสัตว์ลิงมันมัน
วิดีโอ
ไม่นะ
อยู่ดีดีบ่ได้เด้
ยายเอาเป็นวิดีโอยายกิ่งกิ่งมาเห็นเจ้าเห็นอยู่บ่วิดีโอ
วิดีโอ
ถ่ายไปโลดถ่ายไปโลดนั่งจังตัดต่อ
เอาน้องไผ่บ่ได้มาบ่เนี่ย
บ่ให้ปอหาน
มือกล่องบ่มามันก็
อีหลานนั่น
แห้งอยากมา
เดี๋ยว
ถ่ายไปโลดถ่ายไปโลด
เดี๋ยวแสงกลับมาไปเอาไปตายอยู่แสง
หมอลำเจอหมอลำค่ะเพื่อนๆพี่
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
น้อง
ถ่าย
เพิ่นเอา
ยินดีนะคะ
ไปโลด
แห้งแห้งอยากมาเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้เบิ่งวิดีโอป๋า
ต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล
ถ่ายไปโลดบ่ต้องตั้งใจถ่ายดอก
ตั้งแต่เขาก็เฮ็ดอยู่เฮือนเฮาแหล้ว
เอาเอา เอามันธรรมชาติ
ยามยามมันเหงาเหงาก็เฮ็ดผู้เดียวเฮา
ไปทางไปกับเงาเลย
บ่
เบิ่งมันสิมันสิเบิ่งเป็นวิดีโอหาอย่าฝ่าเด้อค่ะ
ถ่ายยังวะ
เขาจะเอาแบบธรรมศาสตร์ไปแขกระบายแบบธรรมศาสตร์
เอาไปธรรมชาติบ่ต้องตั้งใจถ่ายดอก
วิดีโอวิดีโอ บ่ต้องตั้งใจถ่ายใช่ล่ะ
เบ้าไปเรื่อยๆ
ค่าขาย
นี่นี่วิดีโอเฮากดอันนี้เด้อ
ไอ้สอนนี่
นัดกันกินอาหารสวัสดีค่ะ
แม่
ไม่ได้พุ่งเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใส่
มีแต่
น้ำ
พวกว่าพวกอาย
พุ่ง
น้ำหนักลอยล่ะได้
สิ
มีแต่พุ่งอยู่
เดียวนี่
แต่แต่ว่า
ว่าคน
น้ำหนักสิพ่อลอยล่ะ
ป๋าพุ่งมา
อีหละอีหละอีหละเด็กหน่อย
มัตตะ
ธรรมศาสตร์ธรรมรา
เอามาลาเอามาตา
อมตะ
หมอลำมวนมวนกับหมอลำสิ
อมราอมตะ
ตรวจ
หมอลำก่อนประยุกต์
ก็ได้สีม่วงอ่ะ
โอ้ยมื้อนี้จะมันเป็นจังได
หมอลำดัง
ใส่ชุดสีม่วงก็เลยพ่อคุณสายยน
เตรียมอกหักไว้แล้ววันเอาสีม่วง
พ่อบ่บัดนี้ พ่อบ่โอเค ไปไปนู่นเขาใน
อ่าโอเค นะคะ
อยู่ข้างนอกบริการ
มา รับประทานอาหารพร้อมกัน
เอออีพอพูดแล้วอีพอพามาเป็น
อัน ผู้รูปหล่อๆนี่ก็อันเป็นหมอลำคือกันบ่ค่ะ
อะไรสอนคร
ท่านด็อกเตอร์
ั
โอ้หมอลำไก่สอนป๊าดมื้อนี้วาสนาแม่ใหญ่ดุษณีมาพ้อแต่หมอลำดังๆ
บ มีแต่หมอลำครับมีแต่หมอลำมีแต่หมอลำ
อ่าค่ะ
หมอลำรวมหมอลำ
รู้จักกับหมอลำสายยนต์ก็รู้จักแต่หมอลำสายยนต์ก็คือกันนั่นล่ะเนาะค่ะกับอันพ่อค้าก็รู้จักกันกับพ่อค้าเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ แมน
ที่ว่านี่จากช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ
ครับ
ค่ะหมอลำไก่สอนหมอลำดัง เว้นจากมื้อมื้อใดบ่ได้ลำก็
จำ <laughs> แฟนแฟนกับอยู่ไปว่างปลาพัทยาหน่อย
ก็เอ่อ ค่ะไปวังปลาพัทยาน้อยนะคะคันมื้ออันมีงานลำก็ไปลำ
<laughs> ครับ ครับ
คันบ่มีงานลำก็ทำมาหากินแบบปกติ
ทำมาหากินค้าขาย
ค่ะค้าขายแบบนี้ล่ะค่ะก็นี่ก็หมอลำสวยๆของเรา
ว้าย นี่ละชีวิตอำมาลา
ชีวิตบ้านบ้านอืม
บ่มีหนี้บ่มีสินแต่ว่าหันบ่มีความคิด
นั่น
หนี้บ่มี
ดีแล้วแล้วดีแล้ว
อืมบ่มีดีแล้วเป็นเป็นลาภอันประเสริฐที่บ่มีหนี้
เนาะ เป็นลาภ
บ้านนี้
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้สิเว้าให้ฟังฟังฟัง
ค่ะ
อันนี้ อันนี้บักลานี่บักลานี่
กินแน่นี่กินซอยเขาแน่นี่
มีแต่คนรวยๆแต่
จ้ะ
ค่ะหนูหนูอยู่
แต่ แต่ว่าอีแขนี่บ่รวยแต่ว่าหั้น
ปากซอยหมองเขาหมองเขาเลี้ยว
บ่มีหนี้
บ่มี บ่มีหนี้
บ่มีดีแล้วล่ะ
นั่นแหละลาภอันประเสริฐเนาะ
นั่นล่ะลาภอันประเสริฐ แม่นค่ะ บ่ต้องกินยาพารายาก <chuckles>
แม่นลาภอันประเสริฐ
บางบางบางครั้งมันก็มันก็นอนไม่หลับค่ะ
อยากเป็นหนี้ว่าซั่นเถาะ <laughs>
โอ้ย มันบ่มีเครดิตนำหมู
โอ๊
่
ย ดีแล้ว ขอยอมไม่มีเครดิตดีกว่าค่ะ
ที่แรกนั้นเฮาว่าสิไปกิน
โอ๊ย หน้าตาสวยๆหมอลำ
ข้าวเที่ยงอยู่บ้านหมอขวด
ข้อยเป็นเพื่อนหมอลำสายยลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
บัดนี้มันเลยบ่อยู่มันมา
หมอหมอลำสายยนต์บ่เพิ่นมา
เพื่อนๆ นะคะ
เขาเลยเปลี่ยนแผนว่ามากิน
ผู้เดียวเพิ่นนะ
ค่ะ
อยู่นี้
มาผู้เดียว
คุณไกรสอน
เปิดหมูกินน้ำแม่นปานนี้ก็
อือฮึ <chuckles>
บ้านนี้
ค่ะ
เจ้าเบิ่งหน้าตาข้อยโลดข้อยบ่มีการเสแสร้ง
สวย สวยค่ะ สวยธรรมชาติ
เบิ่ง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 
ธรรมชาติ
ค่ะ
เบิ่งบ่โอ้ยบักล่ะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเนี่ย
ฮักแพงอีแม่
อืม
พู้นน่ะ
บ่ได้เกลือบ่ได้เกลือบ่ได้เกลือ
จังไหนจังไหน
กิจการของเขาเจ้าดีเนาะ
ห้ำนะ
เออกิจการ
ดีแล้วล่ะค่ะหมอลำอย่าอยากเป็นหนี้เถาะ
งัวก็บ่ได้เกี่ยวหญ้า หมูก็บ่ได้
บ่ต้องไปน้อยใจดอกว่าบ่มีเครดิต
บ่แล้วเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นก็บ่มีหนี้แต่ว่า
อืม
สมมุติว่าขายกาแฟก็บ่ได้ส่งนี่
อืม
พู้นน่ะ
เออมานั่งเต้น
ถ่าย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 
ถ่ายไป ถ่ายไป ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยน้ำเวิ้งว้าง เวิ้งว้างไป
ขยับขยับขยับ
โตโต
ค่ะขะเยอะ
เข้ามาสิ
โตโตไปหา
กะแซะกะแซะ กะแซะกะแซะ
เฮ็ดจั่งใดก็สิ
เข้ามาสิ
ฮะโอ้ยนี่นี่หลายหลายนี่
เวิ้งว้าง เวิ้งว้าง
เดี๋ยวก็หาหลานละเดียวนี่
โตโตถามลูกเธอดีกว่า
เล่าเล่าเนี่ยเราคนสำบาย
เกือบสิบ่หาหลานละเดียวนี่เอ้า
แล้วคนบ่มีภาระ
แม่น
อืมแล้วบ่มีภาระบ่มีลูก
คันแม่นเฮาคิดได้คือหมอนั่นบ่
ค่ะ
เฮาสบายไปแล้วกูมือเฮาคิดบ่
เนาะ
แต่นี่
ได้ นี่เป็นขี้ลายคักจังว่า
แม่นบ่มีปลาก็หาอีกคือเก่าหั่นล่ะ
เออ แต่แม่นเฮาขี้